มาร เอาเรามากระทบกันให้ใจขุ่นอ่านี่นะ แล้วก็เอาวิบากมาปรับของใครก็ของใคร ระวังจะติดลบอายุธาตุบารมี มารเอาเรามากระทบกันให้ใจขุ่นคือมารเอากิเลสเนี่ยไปเกาะ ในใจ ของคนที่เผลอนะจ๊ะ ที่เผลอเนี่ย เอาไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวรั้งไว้ ก็ตกเป็นทาสของมาร มารต้องการให้ทำอะไรเนี่ยให้ขุ่นใจก็ขุ่น ให้คิดวนๆปล่อยวางไว้ลง ให้ถือสาหาความอะไรงั้นอย่างนี้นะจ๊ะ และพอไปคิดอย่างนั้นก็เป็นวิบากทางใจ แล้วเอาวิบากนั้นมาปรับคดี นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ถ้าทางใจก็ระดับหนึ่งทางวาจาก็อีกระดับหนึ่งถ้าทางกายก็อีกระดับหนึ่ง เอามาเซตเป็นโปรแกรม เป็นผังวิบากกรรมเลย ของใครก็ของใคร นี่ระวังจะติดลบ เรามาสร้างบารมีแล้วก็ต้องการติดบวก นี่นะ หรือคืนหรือยกกำลัง ในการสร้างบารมีให้บุญเยอะๆใช่ไหมจ๊ะ นี่ท่านสอนเลยบอกระวังจะติดลบอายุท่าบารมีคือเวลากระทบกระทั่งกันปุ๊บเราใจใสก่อนอ่าเราชนะ ถ้าเขายัง ไม่ใสนะคิดข้ามคืนว่าเป็นหน้าทำไมถึงทำกับฉันได้อย่างนี้นะ อย่างนี้อ่ะ อ่า นั่นเขาแพ้ไปแล้วนี่นะ ไม่ใช่แพ้คนที่ทะเลาะกันนะแพ้พญามารไปแล้ว มารบังคับให้มนุษย์ทะเลาะกัน มีนักเรียนตามทันไหมจ๊ะ นี่จ้ะ